เพียงลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่การนำรูป และเสียงเป็นต้นเข้าไป ในการนำรูปเข้าไปมีวินิจฉัยดังนี้ บทว่าอุปสังหารติความว่า ภิกษุพัก คนอื่นผู้มีรูปไม่น่าพอใจ ไว้ในที่ใกล้ๆบุคคลนั้น หรือเธอ แปลง เพศเป็นยักษ์หรือเปรตเป็นต้น ด้วยตนแล้วยืนอยู่ พอเมื่อนำรูปเข้าไป เป็นทุกกฎแก่ภิกษุนั้น เป็นทุลใจแก่การก่อภัย ให้เกิดขึ้นแก่คนอื่น เพราะ รูปนั้น เป็นปาราชิกในเพราะเขาตาย แต่ถ้า รูปนั้นเองย่อมเป็นที่ชอบใจ ของคนบางคนไซ เขา ย่อมซูบผอม ตาย เพราะไม่ได้รูปนั้น ย่อมผิดที่หมาย แม้ในรูปซึ่งเป็นที่ชอบใจ ก็มีในนี้ ก็มีในเหมือนกันนี้ ก็บรรดารูปเป็นที่ชอบใจเหล่านั้น ว่าโดยพิเศษ รูปบุรุษย่อมเป็นที่ชอบใจของเหล่าสตรีและ รูปสตรีย่อมเป็นที่ชอบใจของเหล่าบุรุษ ภิกษุตกแต่งรูปนั้นแล้วก็นำเข้าไป คือทำเพียงให้เขาเห็นเท่านั้น แต่ไม่ยอมให้แม้เพื่อจะ ดูนานๆ คนนอกนี้ย่อมซูบผอมตาย เพราะไม่ได้รูปนั้นภิกษุเป็นปาราชิก ถ้าเขาตกใจตาย ย่อมผิดที่หมาย แต่ถ้าภิกษุไม่พิจารณา เลยว่า เขาจักตกใจตายหรือจักซูบผอมตายเพราะไม่ได้ นำเข้าไป ด้วยคิดอย่างเดียวว่า เขาเห็นแล้วจักตายดังนี้ เมื่อเขาตกใจตาย หรือซูบผอมตาย เป็นปาราชิกเหมือนกัน แม้กิจทั้งหลายมีการนำเสียงเข้าไปเป็นต้น พึงทราบโดยอุบายนี้นั่นแล จริงอยู่ ในเสียงเป็นต้นนี้มีความ แปลกกันอย่างเดียวคือ อารมณ์ภายนอกมีเสียงของอมนุษย์เป็นต้นพึงทราบว่า เป็นเหตุให้เกิดความสะดุ้ง เพราะเป็นสิ่งไม่น่าชอบใจ เสียงสตรีและเสียงของนักฟ้อนที่ไพเราะเป็นต้น พึงทราบว่า ทำความชื่นจิตให้ เป็นเสียงที่ชอบใจ แก่เหล่า บุรุษ กลิ่น แห่งรากไม้เป็นต้น ของต้นไม้ที่มีพิษ ในป่าหิมพานต์และ กลิ่นแห่งซากศพ พึงทราบว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ ชอบใจ กลิ่นอันเกิด แต่รากไม้มีกฤษณาและกำยานเป็นต้น พึงทราบว่าเป็นกลิ่นที่ชอบใจ รสอันเกิดแต่รากไม้ที่ปฏิกูลเป็นต้น พึงทราบว่าเป็นรสที่ไม่ชอบใจ รส อันเกิดแต่รากไม้ที่ไม่ปฏิกูลเป็นต้น เป็นกลิ่นที่ชอบใจ รส อันเกิดแต่รากไม้ที่ปฏิกูลเป็นต้น พึงทราบว่าเป็นรสที่ ไม่ชอบใจ รสอันเกิดแต่รากไม้ที่ไม่ปฏิกูล เป็นต้นพึงทราบว่าเป็นรสที่ ชอบใจ ความสัมผัสยาพิษและสัมผัส หมามุ่ยใหญ่ พึงทราบว่า เป็นต้นพึงทราบว่าเป็นรสที่ไม่น่า ให้เป็นเป็นโผฏฐัพพะที่ไม่ชอบใจ ความสัมผัสผ้าที่ทอในเมืองจีน ขนปีกหงส์และนุ่นสำลีเป็นต้นพึงทราบว่าเป็นโผฏฐัพพะที่ชอบใจ ในการนำธรรมเข้าไป มีวินิจฉัยดังนี้ เทศนาธรรมพึงทราบว่าธรรม อีกอย่างหนึ่ง ธรรมารมณ์แล อันต่างกันด้วยความวิบัติในนรก และสมบัติในสวรรค์ ด้วยอำนาจแห่งเทศนา แห่งเทศนาก็พึงทราบว่าธรรม บทว่าเนละยิกัสสะได้แก่ กล่าวคาถาพรรณนาเรื่อง นรกมีเครื่องจองจำห้าอย่าง และเครื่องกรรมกรเป็นต้นแก่สัตว์ ผู้เสียสังวร ทำบาปไว้ ซึ่งควรเกิดในนรก ถ้าเขาฟังนิริยกถานั้นตกใจตาย เป็นปาราชิกแก่ภิกษุผู้กล่าว แต่ถ้าเขาฟังแล้ว ตายไปตามธรรมดาของตนเป็นไม่เป็นอาบัติ ภิกษุแสดง นิริยกถาด้วยตั้งใจว่า ผู้นี้ฟัง นิริยกถานี้แล้ว จักไม่ทำกรรมเห็นปานนี้จักงดจักเว้น บุคคลนอกนี้ฟังนิริยกถานั้น ตกใจตาย ไม่เป็นอาบัติ บทว่าสักขกถางได้แก่ กล่าวกถาพรรณนาสมบัติของแห่งของมีวิญญาณในเทพนาฏกาเป็นต้น และแห่งของไม่มีวิญญาณ มีสวนนันทวันเป็นต้น บุคคลนอกนี้ได้ฟังสักขกถานั้น น้อมใจไปในสวรรค์ ต้องการได้สมบัตินั้นเร็วๆ ยังทุกข์ให้เกิดขึ้น ด้วยใช้สัตรา ประหาร กินยาพิษ อดอาหาร
และกั้นลมอัสสาสะ
และกั้นลมอัสสาสะ
ปัสสาสะเป็นต้น
ปัสสาสะเป็นต้น
เป็นทุลใจ
เป็นทุลใจ
แก่ภิกษุผู้กล่าวเขาตายไปเป็นปาราชิกแก่
แก่ภิกษุผู้กล่าวเขาตายไปเป็นปาราชิกแก่
ภิกษุผู้กล่าว
ภิกษุผู้กล่าว
แต่
แต่ถ้าแม้เขาฟังแล้ว
ถ้าแม้เขาฟังแล้ว ตั้งอยู่ตลอดอายุแล้วจึงตายตามธรรมดาของตน
ตั้งอยู่ตลอดอายุแล้วจึงตายตามธรรมดาของตน
ไม่เป็นอาบัติ
ไม่เป็นอาบัติ
ภิกษุ
ภิกษุ
กล่าว
กล่าว
ด้วยตั้งใจว่า
ด้วยตั้งใจว่า
ผู้นี้ได้ฟังสักข
ผู้นี้ได้ฟังสักข
กถานี้แล้ว
กถานี้แล้ว
จักทำบุญ
จักทำบุญ
บุคคลนอกนี้ฟังสักขกถานั้นแล้ว
บุคคลนอกนี้ฟังสักขกถานั้นแล้ว
กลั้น
กลั้น
ใจทำกาลกิริยา
ใจทำกาลกิริยา
ไม่เป็นอาบัติแก่ผู้กล่าวจบ
ไม่เป็นอาบัติแก่ผู้กล่าวจบ
เก่งลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่
เก่งลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่